สวัสดีค่ะ เสื้อตกปลาภูสปอร์ตนะคะ วันนี้ค่ะเรามารีวิวงานเสื้อตกปลานะคะ ที่เป็นโทนสีฟ้าทั้งหมดนะคะ ที่เรามีในร้านตอนนี้พร้อมจัดส่งนั่นเองค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาล สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ เรามีของสต็อกไว้เรียบร้อยเลย เรามาดูกันนะคะว่าทั้งสามลายเสื้อตกปลาสีฟ้านะคะ เป็นลายอะไรบ้าง ลายแรกนะคะจะเป็นเสื้อสีฟ้านะคะ ฟ้าอ่อนสลับลายมาฟ้าเข้มนะคะ ลายจริงสวยแล้วก็คมชัดมาก ลายตัวนี้นะคะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จะมีปลาชะโดอยู่ จะมีปลาชะโดนะคะ แล้วก็คอปกจะเป็นสีสีดำนะคะ ก็คือจะเป็นโทนฟ้าดำนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวที่หนึ่ง สำหรับใครที่อยากได้ อยากได้ เอ่อ ภาพเสื้อเต็มๆ ก็สามารถขอเพิ่มเติมที่แอดมินได้นะคะ อันนี้ลายตัวที่สองนะคะ จะเป็นฟ้าเหมือนกันค่ะ เป็นฟ้าไล่โทนสีมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพ อันนี้จะเหมือนเป็นปลาลายปีศาจ เป็นหัวปีศาจนี่ค่ะ เป็นหัวปีศาจแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีข้อความสีส้มใหญ่ๆนะคะ เขียนว่า Fishing Team นั่นเองค่ะ ลายนี้นะคะ ลายที่สองก็คือจะเป็นลายวงกลมนั่นเองค่ะ จะเป็นโทนสีฟ้า ฟ้าน้ำเงินทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้คือฟ้าน้ำเงินทั้งตัว แล้วก็คอปกก็จะเป็นลายวงกลมเหมือนกันนะคะ วงกลมสีฟ้า อยู่ที่ความชอบนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ด้วยค่ะ I love fishing ของทางร้านเรานั่นเองนะคะ ลายที่สอง และก็ลายที่สามนะคะ ลายนี้เป็นลายใหม่เพิ่งออกมาปีนี้เลย สองพันยี่สิบ นะคะ ลายจริงก็คือสีฟ้าน้ำเงินนะคะ คอปกก็จะเป็นฟ้า แต่ตัวเสื้อจะเป็นสีน้ำเงินสด น้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสีสีอยู่ที่ตัวเสื้อด้วย ตัวนี้นะคะจะเป็นภาพปลาชะโด แต่จะเป็นปลาชะโดโหดๆเลย ตัวนี้ปลาชะโดจะโหดมาก เอ่อ แล้วก็จะมีข้อความนะคะ เขียนว่า Fishing Team เช่นกันค่ะ ภาพ เอ่อ ภาพปลาชะโดจะมีสองตัวนะคะ ปลาชะโดจะใส่สองตัวอยู่ในเสื้อของลายที่สาม ลายนี้ก็สวยนะคะ สวยมาก ขายดีมากนะคะ ลายชะโดคมชัดมาก อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ตอนนี้เรามีสต็อกครบไซส์เลยนะคะ ทั้ง M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ มีหลายตัวเลยสำหรับใครที่อยากได้เสื้อตกปลาโทนสีฟ้า ชอบสีฟ้าจริงๆเลย สามารถสั่งซื้อทั้งสามตัวได้นะคะ สั่งมาได้เลยมีของพร้อมส่งนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งขนส่งส่งได้ทั่วประเทศเลย หลังจากชำระเงินค่าเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจัดส่งให้เลยค่ะ แล้วก็เสื้อตกปลาทุกตัวนะคะ งานเย็บจะเป็นคุณภาพเดียวกัน งานพิมพ์สวยคมชัดคุณภาพเดียวกัน รวมไปถึงกราฟิกบนตัวเสื้อนะคะ ลูกค้าได้เสื้อไปสบายใจได้ว่าสวยคมชัดแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้มีครบไซส์ ใครที่อยากได้เสื้อตกปลาสวยๆ ไม่ซ้ำใครก็สั่งมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ